สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับช่อง POPEYE COOL MAN นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือหน้าร้อนแล้วนะครับผมเวลาเรามีตู้แช่อยู่ที่บ้านเนี่ยครับ จะมาดูวิธีการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับคือหน้าร้อนของทุกๆปีนะครับตู้แช่ของเราเนี่ยจะประสบปัญหาว่าเย็นช้าไม่เย็นนะครับหรือบางทีอาจจะเสียไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาเบื้องต้นครับที่เราจะที่ผมจะพามาดูวันนี้ ว่าต้องเตรียมการอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตู้แช่นะครับผม วันนี้ ถ้าคุณมีตู้แช่อยู่ที่บ้านนะครับคุณก็ต้องต้องดูว่าตู้แช่ของคุณน่ะมีแบบไหนบ้างอย่างด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังของเราเนี่ยมีอยู่ สองถึงสาม แบบนะครับ ก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นตู้แช่หมูครับผมอันนี้ก็คือตู้แช่เครื่องดื่มทั่วไปนะครับผม แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังของผมตรงนี้นะครับอันนี้คือตู้ฟรีซนะครับก็คือแช่อาหารทะเลเนาะ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมครับตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้คือ blower นะครับ blower เนี่ยใช้สำหรับการเป่าทำความสะอาดฝุ่นนะครับ ถามว่าตู้เป่าตรงไหนอันนี้ผมจะพามาดูคือตรงนี้นะครับ เวลาเรามีตู้ที่บ้านนะครับก็คือตู้ทั่วไปเนาะ อันนี้คือตู้เครื่องดื่มนะครับชุดทำความเย็นจะอยู่ด้านหลังครับ ตรงนี้ครับ นะครับจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้เวลาเรา ใช้งานไปสักพักนะครับมันจะเกิดการอุดตันมีจะมีฝุ่นเกาะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับเราก็จะใช้ blower เป่า เพื่อทำความสะอาด ฝุ่นที่จับอยู่ด้านในซึ่งถ้ามันเอ่อถ้าฝุ่นจับเยอะๆเนี่ยครับมันจะทำให้การระบายความร้อนของคอมเพรสเซอร์ทำได้ไม่ดีนะครับ ปัญหาตามมาก็คือหนึ่งตู้ไม่เย็นนะครับสองก็คือ คอมทำงานหนักซึ่งถ้าหากปล่อยไว้นะครับคอมทำงานหนักไปเรื่อยๆอาจจะถึงขั้น ที่คอมพังนะครับ เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาเบื้องต้นที่เราควรจะทำนะครับก็คือเป่าฝุ่นครับเป่าฝุ่นตรงนี้นะครับอาจจะทำเดือนละครั้งหรือสามเดือนครั้งครับแล้วแต่สภาพหน้างานของร้านเรานะครับว่าถ้ามันเป็นร้านเปิดโล่งเนี่ยโอกาสที่ฝุ่นจะจับเยอะก็มีใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์การ เป่าก็จะลดลงเพราะว่า ถ้าเป็นห้องลักษณะปิดเนี่ยฝุ่นด้านนอกก็จะเข้าได้น้อยกว่านะครับผม ก็คือเราก็จะ เป่าด้านหลังนะครับเป่าตรงนี้นะครับ ก็เป่าไล่ไปนะครับเป่าไล่ให้ฝุ่นมันออกไปนะครับผม พอเป่าเสร็จเนี่ยครับ สิ่งที่ดูต่อมาครับคือตรงนี้ครับ อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะดูก็คือนี่ครับ พัดลม ซึ่งอยู่ข้างหลังตัว คอยล์ร้อนตัวนี้แหละครับ ว่าพัดลมที่ของเราเนี่ยมันมีการหมุนที่ผิดปกติไหมนะครับถ้าลมยังแรงหมุนอยู่นะครับก็คือยังใช้งานได้ปกติแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งพัดลมไม่หมุนเนี่ยครับเราต้องรีบให้ช่างมาเปลี่ยนนะครับผม สิ่งที่สามก็คือ ใบพัดนะครับใบพัดของพัดลมเนี่ยคือขนาดด้วยขนาดของตู้แต่ละรุ่นมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าของเราเนี่ยเป็นรุ่นแบบไหนนะครับไซส์ไหน ซึ่ง สิ่งสำคัญก็คือ ลักษณะใบนะครับ เราจะเห็นว่าใบแบบนี้มันจะมีการโค้งงอซึ่งใบแบบนี้ก็คือจะมีลักษณะที่ เป็นการกินลมที่มากกว่าใบเรียบแบนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ ชัวร์นะครับเราต้องถอดของเก่าไปเพื่อเทียบนะครับเพื่อซื้อให้มันตรงเพราะว่าบางรุ่นบางครั้งที่ซื้อมาเนี่ยครับใบมันตรงการกินลมก็จะน้อยนะครับทำให้การระบายอากาศไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือไซส์แต่ละไซส์เนี่ยมันต่างกันเนาะมันก็จะทำให้แบบ ความเอ่อความแรงแล้วก็การระบายความร้อนของคอยล์ร้อนเนี่ยครับมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้ตรงรุ่นหรือเปลี่ยนที่ใหญ่กว่านะครับถ้าเป็นไปได้ ตัวมอเตอร์เหมือนกันครับมอเตอร์สองตัวนี้ก็วัตต์ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเปลี่ยนเช็คช่างก่อนนะครับว่าของเราเนี่ยเป็นตู้สองประตูสามประตูต้องใช้กี่วัตต์นะครับ มันถึงจะได้ตรงตามความ เอ่อความต้องการของเครื่องนะครับ อีกอีกอันนึงนะครับที่เราจะดูกันนะครับ ด้านหน้าเครื่องครับ ตรงนี้ อันนี้เรียกว่าชุด control controller นะครับ controller ตัวนี้มีหน้าที่ในการ สั่ง ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตัดต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดเสียนะครับ เราก็จะ ทำการเปลี่ยนนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ เปลี่ยนโดย จะมีชุด ตัว digital control หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี หางเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย ตู้การแสดงอุณหภูมิตรงนี้ครับมันอาจจะเพี้ยนหรืออาจจะสั่งคอมเพรสเซอร์เดินนานโดยไม่ตัดนะครับเพราะฉะนั้น ใกล้หน้าร้อนนะครับเราควรเช็คสิ่งเหล่านี้ ก่อนนะครับเพราะว่าถ้า ถึงหน้าเทศกาลจริงๆนะครับของเนี่ยเราต้องแช่เต็มตู้แน่นอนนะครับซึ่งใกล้สงกรานต์และ ก็อยากให้ทุกคนเช็คครับเช็คก่อนถ้า เกิดมีปัญหาข้อสงสัยก็เรียกช่างเข้ามาตรวจสอบนะครับผมแต่อันไหนที่เราเช็คได้ก่อนก็เช็คเองก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่เราหมั่นบำรุงรักษาเครื่องจักรของเราบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ เอ่อ เราสามารถขายสินค้าได้ โดยไม่เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดตู้เสียครับ การที่จะรอช่างมาซ่อมเนี่ยซึ่งใกล้หน้าเทศกาลเนี่ยบางทีมันก็ช้าเนาะทำให้แบบเราเสียโอกาสในการขายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยครับอย่างที่ผมเคยบอกก็คือเราต้องมาบำรุงรักษาตู้ของเราทีนี้ ตู้ด้านหลังนะครับผมจะให้ดูอันนี้คือตู้แช่เครื่องดื่มที่เราขายกันทั่วไปเนาะก็คืออาจจะตามบ้านอาจจะเจอพบพบเจอเยอะอยู่แล้ว ตู้แบบนี้ครับอันนี้คือตู้ฟรีซแช่อาหารทะเลครับ ตัวนี้ก็จะมีชุด คอมเพรสเซอร์กับชุดพัดลมเหมือนกันครับจะอยู่ ด้านข้างตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นก็จะมีพวกพัดลมมีคอมเพรสเซอร์อยู่ด้านในเหมือนกันการบำรุงรักษาก็เหมือนกันครับเราก็ มีเวลาก็ดูว่ามีเศษอะไรไปติดไหมนะครับแล้วก็ใช้ blower เป่าออกนะครับ เหมือนกันครับ ในส่วนตู้นี้ครับตู้ต่อมาอันนี้เป็นตู้แช่หมูแช่ไก่แช่ หมูกระทะแบบตักนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีพวกชุด พัดลมอะไรเหมือนกันอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็การทำความเย็นของมันเนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือจะทำความเย็น เป็นระบบท่อครับก็คือเย็นจากพื้นผิวสัมผัส นะครับตู้แบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะซื้อถาดมาวางแล้วก็ ใช้ ถาดสแตนเลสวางวางเนื้อหมูเนื้อไก่ให้ตัก แล้วก็ ให้ลูกค้าเลือกตักได้เลยนะครับเหมือนรูปต่อไปนี้ครับ ไปก็จะเป็นสแตนเลสนะครับอันนี้แบบนี้เนาะ อันนี้ตู้นี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องเนาะเราก็จะทำให้แบบตู้ของเราเนี่ยใช้งานได้นานนะครับไม่ต้องเรียกช่างบ่อยๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายบ่อยๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับตู้แช่ห้องเย็นรถห้องเย็นนะครับ ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม สี่ สาม หรือ Facebook นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนครพิงค์คูลลิ่งนะครับผมแล้วก็ มี ไลน์ ไอ ดี ก็เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า ห้า ห้า นะครับมีข้อปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับตู้แช่ห้องเย็นรถห้องเย็นสามารถเรียกใช้บริการเราได้ตลอดเวลานะครับ ร้านของเราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนะครับตรงข้ามเทศบาลหนองหานครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ครับ นะครับตรงข้ามเทศบาลหนองหานนะครับก็นี่ครับก็คือทางร้านเนี่ยก็จะมีซ่อมตู้แช่ห้องเย็นรถห้องเย็นนะครับมีแอร์รถยนต์ด้วยเนาะแล้วก็มีโซลาร์เซลล์เหมือนด้านหลังนี่นะครับ นี่ครับถาดโกดัง นะครับ นั่นแหละครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับถ้าลูกค้าผ่านมาทางนี้มีอะไรให้เราช่วยก็เรายินดีเสมอครับ ยังไง อี พี นี้ลาไปก่อน สำหรับ อี พี หน้า อี พี หน้าผมจะพาไปไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะขอบคุณครับผม